สาธุนี่เอาไว้ดีนะเสกหลายวาระมากนะเนี่ย แหมมึงมาถ่ายให้รถติดตรงนี้นะเออ อาสาธุ หายะบูจิตาสัพสุขังเจมหาราพังราชโกทังวินาสันติชนังโกทังวินาสันติอันตรายังวินาสันติ
แบบมันเป็นความบังเอิญไง เราไม่รู้จักด้วยนะครั้งแรก
ตอนเรามาทีมงานนู่นไม่ใช่
ใช่ติดตูดพี่มาค่ะมาขอติดตูดพี่มา
แสดงว่าอยู่ใหญ่เลยอยู่ที่ประธานเลยเหรอ
น้องสาวประธาน
อะไรน้องสาวประธานไม่มีทางสักอย่าง
สิบรอนะครับ เดี๋ยวพอเขาสั่งเสร็จก็จะเรียกหนึ่งสิบก็ไปทำนะจ๊ะเดี๋ยวพอเขาเปิดมาเรียกก็เข้าได้เลยนะครับทุกคน
แต่ปีหกสองแล้วอะ
โอ้ ทำไมถึงได้มาแก้ครับ
มัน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 สำเร็จปีหกสี่แต่ว่าเราก็ไม่ได้แน่ใจว่าเราสำเร็จจากปู่จริงไหมเพราะว่ามันสองปีแล้วไงแต่เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราแก้ไปดีกว่า
สบาย
เขียวเต็มอ่ะ
ค่ะ
พี่แจงนะครับ วันนี้นำฟักทองมาแก้บนอะไรยังไงร้อยลูก
ค่ะ ร้อยลูก ใช่
ถามก่อนว่ามาแก้บนในเรื่องอะไรครับ
เออบนปู่เอาไว้เรื่อง ธุรกิจส่วนตัวค่ะ
อ่าเรื่องธุรกิจการงาน
ใช่ใช่นานแล้วปีหกสอง
โอ้โห
ปีหกสอง
บนไว้ตั้งแต่ปีหกสอง
ใช่ใช่
แล้วมันเพิ่งจะมาสำเร็จว่างั้นเถอะ
แล้วมันใช่แล้วพอมาปีหกสี่แล้วมันสำเร็จ
ครับผม
พอเราก็นึกว่าเอ๊ะ อาจจะไม่ได้เป็นพ่อปู่เพราะว่ามันสองปีไง
อ่าหรือเปล่าอ่ามันผ่านมาสองปีแล้วมันนานแล้วอ่า
อ่าใช่ใช่ใช่เราก็เลยคิดว่าเราก็เลยไม่ได้มาแก้บนแต่เราก็มีความรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะของเราอยู่ว่า
อ่า อืมมันไม่สบายใจ
ไม่สบายใจว่า
อ่า
มันน่าจะปู่ช่วยอ่ะ
เออเพราะเคยบนไว้ตั้งแต่ปีหกสอง
ใช่ใช่ใช่แต่เราก็เลยมามามา มามองว่าบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจจะยังไม่ได้ช่วยทันที
อ่าครับ
ท่านอาจจะแบบว่าค่อยๆค่อยๆช่วยก็เลยแบบว่าเออมาสองปีแล้วก็เลยแบบตัดสินใจมาแก้บน
อืม มาแก้บนนะครับไม่เป็นไรไม่มีคำว่าสายสำหรับการแก้บนอยู่แล้วนะครับเราบนไว้บนไว้ดีกว่าสบายใจดี
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช
แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้นะว่าฟ้าแรงหลายร้อยลูกเองนะครับตอนนี้คุณพี่แดงเขาก็มาแก้บนร้อยลูกเรียบร้อยขอย้อนไปหน่อย
่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณพี่เคยมาที่อาสมอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่
ช่วงปีหกสองนั่นเหรอ
คือชุพี่อะรู้จักกับพ่อพ่อของเราอ่าอ่าพี่ดูในคุยแซบโชว์
คุณพ่อโป้งเน่งครับอ่า เอาครับครับ
อ่าพี่ดูคุยแซบโชว์เสร็จพี่ก็มาเลย
อืม
พอพอพอมาไหว้เสร็จครั้งแรกเสร็จพี่ก็ มาอาบน้ำมนต์ทุกวันเสาร์
ครับ อ่าใช่ใช่แต่ก่อนจะเปิดน้ำมนต์เสาร์อาทิตย์ใช่ครับ
มา ใช่ใช่แล้วพี่ก็จะมาพี่ก็ชวนเพื่อนชวนลูกมายกพ่อแก่
มาด้วยอ๋อมาทำพิธีด้วยกันทั้งหมดครับ
ทุกคนแนะนำมาทุกคนพาเพื่อนมา
ครับ
จนแบบช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยได้มาเพราะว่าลูกเขาเรียนหนังสือเราต้องขับรถไปส่ง
อืม อ๋อมีธุรกิจส่วนตัวอะไรหลายอย่างนะครับก็เลยไม่ว่าง
ใช่ใช่ใช่ เราทำถนนด้วยอะไรด้วย
อ่าใช่ครับนั่นเรื่องหลักเลย
มันเรื่องหลักเลยเราก็เลยแบบว่าไม่ได้มา
ครับ ครับ
แต่ถามว่าเราบูชาพ่อแก่อยู่แล้วเพราะว่าเราใช่ใช่ใช่แล้วก็นับถือเอ่อปู่ฤาษีอาสมใช่
นับถืออยู่แล้ว ฤาษีพรหมเมธอ่าใช่ครับว่าอาจารย์เนนอาจารย์ศรีเนน
อาจารย์เนนใช่ใช่เพราะว่าเป็น
นะครับผม
ดูในในเฟซบุ๊กแกตลอด
อ๋อติดตามอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ใช่ใช
โอเควัน่นี้ก็มาแก้บนเรียบร้อยนะครับก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวบนต่อเลยขอให้คุณพี่ ดีๆค้าขายธุรกิจดีต่อไปแล้วกันนะครับพี่ขอให้โชคดีขอบคุณครับ
อ่า ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตั้งใจเดี๋ยวโทรหาอ้วนก่อน ว่าเข้าเข้าห้องได้ไหม ห้องได้ก็เข้าหรือเปล่าเพราะว่าอ้วนมีมีกุญแจตรงข้างหลังห้องแต่ว่าอ้วนจะล็อกหรือเปล่า ถ้าล็อก ก็ก็เข้าไม่ได้ก็ต้อง